นะฮะโทรกลับเรา
สบายดีอ่านะครับ
นะ ครับผม
มาด้วยต่อด้วย
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของ i-mobile ที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับนี่คือ
ครับผม
i-mobile IQ X Zeen
นี่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นซีรีส์
อ่า
IQX ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกมาหลากหลายมาก
ครับ
อืม
ฮะ
นี่รวมถึงรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นเรือธงเขาอย่างเช่น IQX Leon ที่เป็น
ครับ
อ่า
สี่จี นะครับ IQX เอ่อ Lucas
นี่
นะฮะที่มาถึงล่าสุดคือ IQX Zeen
Zeen
ซีนเนี่ยน่าจะล้อคำว่า
นะฮะ
seen ที่แปลว่าคำว่ามองเห็น
อ่
น่า
อ่า
านะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรนะ
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ
เอ่อครับผม
จากที่วางอยู่ตรงนี้นี่เครื่องจริงนะฮะไม่ใช่เครื่อง demo นะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะหน้าจอสัมผัสได้จริงนะฮะนี่หน้าจอเครื่องจริงนะฮะ
นี่ไง นะฮะสเปคนี่ก่อนเลยนะฮะตัวนี้เป็น สามจี นะครับรองรับความถี่ไปแล้ว
โอ้โห
สิบสองพันหนึ่ง
ครับผม
อ่า
นะครับเป็น Dual SIM นะครับใส่ได้ทั้ง
ฮะ
สามจี แล้วก็ สองจี นะครับ
ครับ
จอ ห้า นิ้วเป็นแบบ Super AMOLED
Super AMOLED
Super AMOLED
สีมัน ถึงได้สดขนาดนี้ไงโอ้โห
Super AMOLED สีนี่ไงสดเลย
จอเดียวกับพวก
สดไม่งอก
Samsung เอสห้า Note สี่
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเลย
ประมาณซัมซุงนั่นเลยนะฮะ
สีแบบจี๊ดมากอ่ะคุณผู้ชมดูดิ
แล้วก็เป็นจอแบบ เอช ดี นะฮะ
ฮะ
สีสดใสมากนะครับซี
โอ้โห
พี ยูเป็น เอ็ม ที เค MediaTek หกห้าแปดสอง เป็น Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกนะครับ
ครับผม
แรมเนี่ยให้มาหนึ่งกิก ROM ให้มาอีกแปดกิก
ห้า
แล้วก็ให้สามารถใส่ Memory Card ได้สามสิบสองกิก
ครับผม
แต่ช้าก่อน i-mobile เขาบอกว่าจัดตัว Memory Card ให้อีกนะ
ห้า
ให้มาถึงสิบหกกิกเลย
โอ
ฮะใส่เมมมาให้ด้วยเหรอฮะ
้
ให้มาด้วยครับ
แถมมาเลยสิบหกกิก
ใช่ครับผมนะฮะในแพ็กเกจนะครับ
โอ้โห ใจดีมาก
แล้วก็มีกล้องข้างหลังครับเป็นกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล
ๆครับผม
โอ้เนียนมากนะครับเป็น บี เอสไอ
ห้า
นะครับมีช่องมีแฟลชด้วยกล้องหน้า
ห้า ครับ
แปด ล้าน
โอ้โหเซลฟี่เต็มเหนียว
เต็มเหนียวเลยนะครับเมื่อกี้ลองถ่ายดูหน้าใสเลยนะครับ
นะฮะ หน้าใสกิ้งเลยนะฮะ
อ่ะ
นะครับแล้วลองรองรับ Wi-Fi นะครับบี
ครับ
จี เอ็น นะครับแล้วก็มีถึง
ห้า
Wi-Fi Direct ด้วย
ดีมาก
นะครับมีโหมด Super Power Mode
อืม
โหมดนี้คือประหยัดพลังงาน
อืม ครับ
อ่า
อีกโหมดหนึ่งก็คือแอปเรียกว่า My Trans นะสำหรับในการส่งข้อมูลผ่านกันนะครับแล้วตัวเครื่องเนี่ยบางเพียง
ฮะ อ๋อ
เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร
ครับผม
ขออนุญาตดึงมานี่เครื่องบาง
ดูดู body นิดหนึ่งดู body นิดหนึ่ง
บางมาก
ดู body นิดหนึ่ง
นี่
นี่ body ฮะ
ฮะอย่างกับ iPhone ห้า
ขอบด้านข้างนี้ผม
body ถือมือถือนะอย่ามอง body ผมนะฮะตอนนี้ไม่ไหวนะ
<laughs> ดู
ไม่ไหวจะขมแมว
ผมเห็นขอบแล้วผมนึกถึง iPhone มากๆเลย
นะฮะ
เออ
นะฮะ
ขอบเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับเสมือนว่าเป็นโลหะเลยนะ
อืม
นะฮะแล้วก็
ใช้คำว่าเสมือนแปลว่า
เป็นเป็นวัสดุเสมือน
เสมือนเลยฮะ เป็นว่า
อ่า
อ่าวัสดุเสมือน
สุดเสมือนนะครับเพราะด้านหลังนี่แล้วดังด้านหลังดูโอ้โหเนี่ยนะฮะ
ฮะฮะ นี่นี่ฝาหลังคือฝาหลังนี่ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะเป็นแต่ว่าเขาทำชั้นของแลกเกอร์ที่เคลือบฝาหลังเนี่ยให้มีความหนา
ฝาหลัง ครับผม
อืม
เลยทำให้ฝาหลังเนี่ยดูเหมือนกระจก
อ่า
คือวัสดุที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมัน
อ๋อ
finishing ของเครื่องเนี่ยดูมันหรูหราเลย
อ่า
ใช่
ดูหรูหราแล้วก็บางเบาด้วยนะฮะ
เดี๋ยวรู้ราคาแล้วจะตกใจอ๋อ
นะครับบางเบาด้วยแล้วด้านหน้าเป็นไงฮะสวยงามนะฮะเป็น
ฮะนี่โอ้โห
เป็น white เขาเรียกว่า white touch panel white touch panel คือตัวด้านกระจกด้านหน้านะครับซึ่งเป็นส่วนที่เติมต่อเชื่อมกับจอสัมผัสเนี่ย
ฮะ จะได้ห่วงครับ อ่าจอ Super AMOLED เนี่ยหลายคนเห็นแต่ตัวจออย่างเงี้ยนึกว่าแบบในรายการเนี่ยเร่งสีเร่งให้สดหรือเปล่า
นะครับ ครับผม
ทำอะไรให้มันสีสดหรือเปล่าเอางี้ต้องมีตัวเปรียบเทียบ
นี่
ผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับ iPhone หก ครับ
ครับผม
หน้าจอ ไอ พี เอส ของ iPhone หก เทียบกับหน้าจอ Super AMOLED ของ iQxzeen คุณว่าตัวไหนสีสดกว่ากัน
นี่เป็นไง
ไอ้ยา
โอ้โห
นี่เร่งแสงสุดแล้วนะ
เห็นไหมฮะ
คุณว่าตัวไหนสีสดกว่ากันโอ้โหทิ้งกันเป็น
ไม่ธรรมดานะฮะโอ้นี่จอ Super AMOLED เลยนะฮะ
ทุ่ง ทิ้งกันเป็นทุ่งครับ
ให้เห็นว่าตัวคุณภาพของจอตัวนี้ถือว่าโดดเด่นมาก
แล้วราคา เมื่อกี้แอบเห็นไปในหน้าสเปคเล็กน้อยแล้ว
ราคา นะฮะ ราคาเนี่ยนะครับตัวนี้ยังเดี๋ยวบอกสเปคต่อดีกว่ายังไม่บอกยังไม่หมด
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ขอสรุปทีเดียว
ตัวนี้เป็น Android KitKat สี่จุดสี่ ด้วยนะครับแล้วก็เวลาจะใส่ซิมเนี่ยให้เปิดฝาหลังนี้
ฮะ ฮะแควก
อืม
ขออนุญาต
แควกมาดูดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับตัดมาครับตัดกลับมาครับ
อ่า นะครับนี่ครับแบตเตอรี่เนี่ย สามพัน มิลลิแอมป์นะฮะ
ฟ้าบนี่ตัดกลับมาครับ
แกะมาครับนี่กลับมา
รบกวนตัดกลับมาที่ แคบครับแคบ
นี่ปังเป็นข้าวเกรียบเลย
อ่านี่
อ่า
นะนี่ด้านหลังด้านหลังดูนี่นี่จะมีช่องใส่ซิมซิมหนึ่งซิมสองแล้วก็ memory card
โอ้โห ช่องใส่ซิมอยู่ด้านใน เปลี่ยนแบตได้ไหมฮะ
อืม
แบตเตอรี่เปลี่ยนไม่ได้ครับอันนี้เป็นติดผนึกเลยนะ built-in เลยเพื่อให้ในแง่ของการดีไซน์เนี่ยมันจะกระชับแล้วก็มีขนาดที่เหมาะสมนะครับผมนะฮะ
อ๋อ built-in เลย เออ นี่ฮะเขาออกแบบฝาหลังได้ดีมากนะ
แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตให้เข้าไปดูเมนูนิดหนึ่ง
ลองดูครับลองดูครับ
นะครับผมขออนุญาตปิดผนึกก่อนนะฮะ
ครับผม นี่ฮะปิดผนึกก่อนนะฮะ
นี่โอ้โหพลาสติกนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ฮะกุ๊บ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 เลยเนี่ยฮะ
เหนียวแข็งแรง นะเหนียวแข็งแรง
ครับผม
นะครับไปดูด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่า
ฮะ
จะมีปุ่มที่เป็นปุ่ม Touch Menu
ครับ
Home นะฮะปุ่มที่เป็น Multitasking แล้วก็ปุ่ม Back
ฮะฮะครับผม
นะครับผมนะกล้องอยู่ไหนอ่ะ
ก็สามปุ่ม basic
อ่าอ่ากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ขออนุญาตอ่านี้ดีกว่า
อ่าสามปุ่ม
อ่า
นะฮะนะครับแล้ว
basic
ครับโอเคครับ
ก็ระบบเมนูเนี่ยจะเป็นระบบเมนูคล้ายๆคล้ายๆแอป iOS
อ่า
คือจะไม่มีแอป Drawer
ไม่ต้องแล้ว
อ่า
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นแอปมาตรฐานซึ่งเราจัดเรียงใหม่ได้
ครับ
นะครับแล้วแต่เราเป็นสี่ไอคอนนะครับแล้วก็จัดเรียงทุกอย่างได้หมดเลย
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็แอปทั้งหลายจะอยู่ด้านนอกหมด
เรียงตรงนี้เลย
เขาก็ใส่โฟลเดอร์ไว้ให้ด้วย
ครับผม
นะครับมีแอปต่างๆมาพร้อมนะฮะนี่โอ้โหแอปโซเชียลนะ
อื ม ฮะ
นี่แอปเกมก็แถมมาให้เล่นนะฮะ
มาตรฐาน Android นะฮะ
นะครับผมแล้วก็ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจ
ตัวไหนครับ
ขออนุญาตนะเป็นจุดขายของเขา
ครับ
นะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของ Super Power Mode
โอ้โหนี่นี่นี่
นี่ กดเข้าไปปุ๊บไปนี่จะทำให้คุณสามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ที่เหลือเนี่ยได้อีกยาวนานเพราะว่าจะเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยให้เป็นโหมดขาวดำ
ครับ
อันนี้มัน Ultra Power Saving Mode นี่ฮะ
คล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆนะฮะ
คือเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทุกรุ่นทุกยี่ห้อต้องมีฟังก์ชันนี้แล้วเพราะ
อ่ะ
ใช่
ว่าเราขี้เกียจไปยุ่งให้ลูกค้าต้องไปหา power bank ใช้
ครับผมเห็นไหมฮะ
อ่าเราเอามาโหมดนี้เลยดีกว่า
นี่ก็จะบอกเลยว่าโอ้โหแบตเตอรี่จะมายังอยู่ได้อีก สิบสี่จุดแปด วันอะไรเนี่ย
โอ
ก็คือ standby อย่างเดี
เดี๋ยวโทษที
้
ยวอยู่ได้ สิบสี่วัน
นะฮะมันก็ครับผม
สิบสี่วัน แล้วมันก็จะ sleep เร็วหน่อย
ขออภัย มันก็สลิปไปหน่อย
อ่ะ
แปดสิบสี่นะฮะ
อ่า
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
โอ้โห
สามารถเรียกแอปนะฮะให้มาเป็น
ครับ
shortcut ได้อย่างที่เรา
นี่
หกตัวด้วยกัน
ต้องการ
ฮะ
นี่ฮะนะฮะก็มีเลือกเลย
อ่าก็ในยามฉุกเฉินคุณก็ใช้ขาวดำ
นะครับผม
โอ้ยามฉุกเฉินเนี่ยต้องผมต้องใช้ทั้ง
ไปก่อน
Facebook Instagram เลยนะฮะ
นี่ไงฮะ
แล้วก็ YouTube ด้วยฉุกเฉินมากๆ
ใช่ ฉุกเฉินมากเลย YouTube เลยฮะ
ถ้าฉุกเฉินขนาดนั้นหาปลั๊กเถอะพี่
ครับเอา power bank ไปได้ไหมฮะนะครับแต่จริงๆอย่างที่ว่าคือบางทีอาจจะสภาวะเช่นกำลังจะกลับบ้านอีกสามชั่วโมงแ
เออ
เออ
ต่แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่
โอ้
โหมดนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ
า
standby เครื่องไว้สำหรับในการรับสาย
อ่า
ที่จำเป็นได้
ดีมาก
แล้วก็ขออนุญาตออกนะครับนี่เป็นโหมดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเอ่อเป็นโหมดที่เพิ่งมีมา
ฮะ น่าสนใจมาก ครับ
สำหรับตัว i-mobile รุ่นนี้แต่จริงๆต้องบอกว่าหลายๆยี่ห้อเนี่ยหลายรุ่นหลายยี่ห้อยังไม่มีนี่นะ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
อีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำคือเรียกว่า ฟีเจอร์ My Trans ครับ
My Trans คืออะไรครับ
My Trans
My Trans My Trans นี่คือฟีเจอร์ในการที่สามารถที่จะส่งคอนเทนต์จะเป็นภาพเพลงวิดีโอแล้วก็แล้วแต่ไปหาเครื่องมือถือที่ใกล้ตัวคุณ
My Trans อ๋อ
หืม
โดยผ่าน Wi-Fi Direct
โอ้เหรอ
แล้วไม่ไม่ต้องมี เอ็น เอฟ ซี อะไรมาตืดๆให้เสียเวลา
อ๋อคือสแกนแล้วเจอกันเลยอยู่
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ใกล้ๆกันแล้วเจอกันเลย
เดี๋ยว นี่มัน AirDrop นี่
นี่ไหมฮะ อ่าข้างๆ
เออ
AirDrop ของ Apple นี่
มันจะเห็นนะ คือพอดีว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ
ฮะ
ไปหาดาวน์โหลดนะนี่เขาบอกสามารถชวนเพื่อนติดตั้ง
ฮะ
My Trans ได้
ฮะ
พอกดปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นบาร์โค้ดมาให้
อ่
อ่า
และให้เพื่อนเนี่ยมาสแกนบาร์โค้ดแล้ววิ่งเข้าไปติดตั้งแอป
า ยิงกัน ครับ
เพราะว่าแอปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัว Play Store
ครับผมฮะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่มีบั๊กทั้งหลายใช่ครับเสร็จแล้วอีกเครื่องหนึ่งก็ถือถือแอปเหมือนกัน
เสร็จแล้วมันก็จะ trust กันใช่ไหม อ่า ทีนี้ที่พอเจอกันปุ๊บเนี่ยพอเจอกันปุ๊บเขาเขาก็จะนั่นเลยเขาก็จะสามารถส่งไฟล์หากันได้เลย
ครับ ถูกต้อง
อืม
อ่า
ครับผมแล้วก็สามารถส่งไฟล์หากันได้เช่นส่ง
ฮะฮะ
หรือรับ
นี่ครับ
อ่านะครับผมอย่างเรื่องรับเนี่ย
เออดีดีดีฮะ
ก่อนหน้านี้ผมก็มีรับไปหลายเพลงหลายอะไรบ้างหลากหลายมากก็จะเห็นเห็นตัวอื่นกันถ้าเปิดไว้
ฮะฮะ เยี่ยมเลย ฮะฮะเออดีดีดีครับดีครับ
นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นแอปหนึ่งที่ที่ดีเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาก
ครับ ครับผม
ชื่อ My Trans ครับ
โอ้
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เพื่อนอีกคนไม่ได้ใช้
นี่
i-mobile
อ่า
ฮะ
ก็ไปโหลดแอปอย่างที่บอกเอาบาร์โค้ดเพื่อนมา
โหลดแอปได้
อ๋อ
แล้วก็ไปโหลดแอปนั้นมา
คือขอให้เป็น Android
ขอให้เป็น Android ครับผมนะฮะก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์
อืมนะฮะ
My Trans นี้นะครับที่มีใน
นี่
ตัว iqxzeen ได้
โอ้อันนี้เป็นไอเดียที่ทาง
นะฮะ
i-mobile เขาคิดขึ้นมาแล้วก็ service ลูกค้านะฮะ
สวยมากนะผมผมยอมรับว่า
ดีมาก
Product ตัวนี้ดูดีมาก
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เห็นตั้งแต่ในช็อตที่เป็นสเปคแล้วครับปิยพวง
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
จอ
คือ
โอ้ โห
Super AMOLED
คือจอขนาดนี้ก็เกินราคาแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ
ฮะ โอ้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โอ้ภาพสวยมากๆอ่ะ
นะครับผมนะฮะโอ้โหนี่เลย
สุดยอด สเปคก็ใช้งานได้ดีเลยคือเป็นสเปคแบบรุ่นแบบระดับกลาง
quad core
คุณภาพ
อ่า
นี่สบาย
กล้อง
ก็พอ
มาก
แล้วครับคุณภาพกล้อง
ฮะ
คุณภาพกล้องก็แจ่มครับลองไหมครับ
อ่าลองดูลองดูครับลองดู
อ่าอ่า
นี่ครับกล้องนี่กล้อง
ครับ อ้าว อาจารย์เดช
นี่
ฮะ
ในระหว่างเมื่อกี้มีคนแซวมาว่าอาจารย์เดชเหมือนตี๋อ้วนชวนหิวอ่ะทำท่าตี๋อ้วนชวนหิว
แล้วทำท่าไหนอะ
ทำท่าแก้มป่องๆ
เนี่ยนี่จริงโอ้โหดูดิ ภาพแจ่มมาก ขอขอมาดูภาพนิดหนึ่ง
ตีอ้วนชวนซอยมาก
อ่า
นี่ฮะ ภาพแจ่มมาก
นี่โอ้สีสันสดใสนี่ขนาดย้อนแสง
เออ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ดูนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมถ่ายเซลฟี่ตัวเองมา
นะเนี่ยมีไฟย้อนมาเนี่ย อ่าเป็นไงฮะ
อ่า
นี่เนี่ยเนี่ยนะขออนุญาตเรื่องนี่อ่ะกลับมาอ่าปุ๊บนี่เซลฟี่ตัวเองไง
ฮะ โอ้ยนี่มันพระเอกหนังเกาหลีเรื่องล่าสุดเนี่ยฮะ
หน้าเนียนไหม
ฮะ
นะเรื่องอะไรฮะ
ฮะ
เอ่อท่านผู้นำอ่ะ
เฮ้ย
เรื่อง
ไม่ใช่แล้ว
เรื่อง The Interview
เรื่องเดอะอีกวี
ครับ ไม่ใช่แล้วผิดคนแล้วไม่ใช่ผมแล้ว
คนละคนนะฮะคนละคนนะ
The Interview
นะครับก็โอ้โหมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย
เออ ครับ
นะครับ
อ่านะฮะ
ราคาห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แบตเตอรี่กี่มิลลิแอมครับเนี่ย
ครับผม
สามพันมิลลิแอม
สามพัน
อยู่
นี่
โอ้โห
สบายๆเลย
ครับผม
นะครับไปดูคะแนนนิดหนึ่งครับ
อ่ะ
ครับผมคะแนนได้เท่าไหร่ครับผลการรีวิวครับ
สี่จุดสี่สาม เลย
เกือบเต็มเลยทีเดียวนะฮะ
นะฮะ
สี่จุดสี่สามดาว
ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าบางคนบอกว่ามันไม่มีดิจิตอลทีวี
ฮะ
เออ
นะแต่จริงๆตัวนี้เนี่ยจริง slim มากต้องยอมรับว่าความบางความเหนือชั้นในเรื่องกล้องต่างๆถ้าบางคนไม่ได้อยากได้ดิจิตอลทีวีนะ
ครับ ห้า
โห
ก็ตัวนี้ก็แจ่มสุดๆแล้ว
กล้องหลังสิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ อ่ะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนี้เป็นราคาโปรโมชั่นช่วงปีใหม่เท่านั้นด้วยเพราะ
เอฟ สองจุดศูนย์
อ่า
ฉะนั้นใครอยากได้ต้องรีบไปนิดนึงนะฮะ
ครับผม
สุดยอดครับ
ไปที่ i-mobile Shop ทุกสาขาเลยนะฮะอยู่ใกล้บ้านคุณมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยแถมซื้อวันนี้ไปลุ้นทองกับ i-mobile ได้อีก
โอ้ยังยัง
นี่
สามร้อยเส้นยังแจกถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
แจกทองอยู่นะวันละบาท สุดยอดมากนะครับผม
นะครับ